สบายดีพี่น้อง ข้าน้อยชื่อเสียงสอน อยู่บ้านปากซอง เกิดอยู่เมืองโพนทอง แขวงจำปาสักพี่น้องที่เคารพ ข้าน้อยภูมิใจนำพระองค์ พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่เปลี่ยนข้าน้อยให้ข้าน้อย เป็นคนที่ดี เป็นลูกที่ดีของพระเจ้า ข้าน้อยสีมาก้าวพยานของข้าน้อยเอง ชีวิตของข้าน้อย แต่ก่อนอยู่ในคำพยานนี่ จะเล่าสู่พี่น้องฟัง เป็นกลอนล่ำพี่น้องที่เคารพ ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกลอนล่ำนี่แหละพี่น้อง
ดิน ดินซิน
โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ยจังว่าฟ้าห้องตึง อย่าลืมความพระเจ้าสั่งเดดนะ เดดนะ เด้อบัดนี้บาทว่าเพียนยังยังบาทว่าเป็นยังยังอย่าสะลืมพระเจ้า เอาใจตั้งโอ้ยเอาใจตั้ง หลอกสู่ยามเดดนายเดดนาย โอ้โห โอ้โห นานา เด้อบัดนี้ฟังอะเด้อพวกพี่น้องท้องถิ่นไทยอีสานนี่แล้ว ทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานทั้งภาคใต้ ประวัติข้าเอนามพวกนี้สื่อเสียงสอนบ้านปากซอง เมืองพ้นท้องพุ่นและเจ้าพระคุณดุนได้เกิดมา สีนี้ผมนี่กะสาบอกเข้าท่าแต่เขาลังนี่แล้ว เกือบแม่นตายบ่มีหยัง เกือบแม่นตายมาไล่มอย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยทุกจนได้บ้านเกิดอยู่เกิดมาจนต้องต่อสู้ทำนาอะไรดอกไห้สวน ชีวิตเกือบต้องมวนย้อนความทุกข์ทวีเนือกนี่แล้ว เฮ็ดอีหยังน้ออีหยังน้ออีหยัง ก็บ่เคยสมหวัง บางมือนอนน้ำตาย้อย ไล่แต่คอยสวรรค์สวยหวังลมลมแดงแดงผ่านเถิงเปิงมวยรถตาดีเถิงเป็นหนี้ก็ทอกัน การพนันกินเหล้าชีวิตเก่าสั่งว่าม่วงมีแล้ว จากสิมองน้อหาภัยสิสองใจให้หายหอน บางมือมานอน ให้ น้ำตาไหลโอ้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  โอ้ บางมือมานอนให้เสียใจได้แจ้งโครดนางก็โสดยังมือเศร้ามันแสนเอาอังอุรา ติดกันเชยาบ้าเมาอาบาอีไปกันใหญ่ บาดหวนมาคิดไรกะเฮานั้นกะสัวลาย กะเลยมีผู้ลาบใสกะเลยมีผู้ลาบใสมาบอกเรื่องพระเยซูนี่แล้ว ผู้ที่มีเด้อใจหักเปลี่ยนใจให้เห็นแจ้ง เป็นลังแสงไฟเฮยจุดในใจใสสาบางตายจากทางล้อมืดแล้วเมื่อเป็นแก้วสง่างาม สันติสุขเลิศลำเลิศลำน้ำปะไทยพระวิดานี่แล้ว ลูกได้มาพิงผักเพิ่งอิหยังกะเคยใด เสียงสอนขอวอนวายฝากแฟนๆทั้งหลายนั้นหูต่อว่าความหักของพ่อความมักองค์เด้อพระเจ้าอุยบ่มีเศร้า ถูกละทมบ่มีเศร้า แม่นหมุนมองเนนนาย โอ้โอ้ โอ้ นานานา พี่น้องที่เคารพ ชีวิตของขน้อย พระเจ้าเปลี่ยนแปลง พระเจ้าทิม สิ่งที่ขน้อย เคยเป็นคนที่หลงผิดไปนำซาตาน พระเจ้า เปลี่ยนแปลงให้ขน้อย ป้าถิ่มสิ่ง อบายมุขต่างๆพี่น้อง นับแต่เหล่าแต่ยาขน้อยเปลี่ยนแปลงเบิดความดี ของพระเจ้า มอบให้แก่พี่น้องพระเจ้าอวยพร
เจริญพร.